7 เรื่องจริงเกี่ยวกับทราย สก๊อตทายาทสิงห์ฉายาอควาแมนเมืองไทย อันดับที่ 7 ทายาทตระกูลภิรมย์ภักดีทรายเป็นลูกชายของคุณจีรานุช ภิรมย์ภักดี กับอดีตสามีชาวสกอตแลนด์ทำให้เขาเป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์สิงห์ อันดับที่ 6 ฉายาอควาแมนเมืองไทย ด้วยความหลงใหลในโลกใต้ทะเลและกิจกรรมดำน้ำทรายจึงได้รับฉายาว่าอควาแมนเมืองไทย และเป็นที่รู้จักในวงการอนุรักษ์ทะเล อันดับที่ 5 การศึกษาและความสามารถด้านศิลปะทรายสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านแอนิเมชันจาก California Institute of the Arts ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงด้านศิลปะและแอนิเมชัน อันดับที่ 4 ผู้ก่อตั้งโครงการ See You Strong ทรายเป็นผู้ก่อตั้งโครงการ See You Strong ซึ่งเป็นกลุ่มนักอนุรักษ์ทะเลที่มุ่งเน้นการทำกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ท้องทะเลไทย อันดับที่ 3 บทบาทในกรมอุทยาน เขาเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยมีหน้าที่ช่วยสื่อสารและส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ อันดับที่ 2 ประสบการณ์ชีวิตที่ท้าทาย แม้จะเกิดในครอบครัวที่มีชื่อเสียง แต่ทรายเคยเล่าว่าเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดความอบอุ่น และเคยเผชิญกับประสบการณ์ที่ยากลำบากในวัยเด็ก และอันดับที่ 1 การใช้ศิลปะเพื่อการอนุรักษ์ทรายใช้ความสามารถด้านแอนิเมชันและศิลปะในการสร้างสรรค์ผลงานที่สื่อถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทะเล เช่นหนังสั้นเมอร์แมนที่เขาสวมบทบาทเป็นมนุษย์เงือกเพื่อสื่อสารปัญหาทะเล และนี่คือ